วันนี้ขอเสนอภาษาพาทีเรื่อง อ่านป้ายได้สาระ ว้าว บรึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังแล้วเงียบไป บรึ้นบรึ้น เสียงเร่งเครื่องยนต์อย่างแรงแล้วผ่อนคันเร่งแต่คราวนี้เครื่องยนต์ยังคงดังเบาๆต่อเนื่อง พร้อมที่จะใช้งานนี่แหละครับ งานประจำทุกเช้าของคุณพ่อกับผมสองคนพ่อลูก คุณพ่อไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องยนต์ แต่พอจะมีความรู้อยู่บ้าง ส่วนผมมาคอยเป็นลูกมือครับ เจ้าโก่งรถกระบะคันนี้เป็นสมบัติของคุณปู่ยกให้คุณพ่อของผมหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการ ถ้านับอายุจริงแล้ว เจ้าโก่งแก่กว่าผมหลายปีครับ สภาพรถจึงเก่า จะติดเครื่องทั้งทีก็สั่นไปทั้งคัน เผลอจามดังๆ ประตูรถอาจจะหลุดก็ได้ แต่ถึงจะเก่าจะแก่ก็ตามอย่างไร เจ้าโก่งก็ยังมีสิ่งที่ทันสมัย เป็นสติกเกอร์รูปหัวใจสีชมพู มีข้อความว่ารักเมืองไทย ร่วมใจทำดี ติดที่รถให้เห็นเด่นสะดุดตาเชียวครับ คุณพ่อใช้เจ้าโกร่งเป็นภาชนะคู่ชีพไปทำงาน ให้ความรู้แก่เกษตรกรในการประกอบอาชีพทำไร่ทำสวน ซึ่งคุณพ่อเคยเล่าว่าได้น้อมแนวพระราชดำริการเกษตรทฤษฎีใหม่มาอบรมการเกษตรกร ให้ทำเกษตรบนพื้นความพอเพียง พึ่งพาตนเองและคำนึงถึงสภาวะแวดล้อม บางทีก็ใช้เจ้าโกร่งบรรทุกสารพัดอย่าง เช่น ต้นกล้า ปุ๋ย ดิน เครื่องมือทางเกษตร เกษตรกรที่นี่มีความพร้อมที่จะพัฒนา การทำงานของคุณพ่อไม่คำนึงถึงวันหยุด บางครั้งก็เกิดปัญหา ภัยแล้งน้ำท่วม ศัตรูพืชระบาด คุณพ่อจะรีบเร่งไปช่วยเหลือทันที แก้ปัญหาเท่าที่จะทำได้ไปก่อน บ่อยครั้งจนชินตาที่ผมเห็นคุณพ่อลงจากรถอย่างหมดแรงผมเข้าไปช่วยรับกระเป๋าเอกสาร คุณพ่อบอกว่าถือให้ดี อย่าทำหล่น ในนั้นมีโครงการที่จะต้องพัฒนาอยู่หลายโครงการ ทำให้ผมเข้าใจว่าไม่ใช่แต่นักเรียนเท่านั้นที่ทำคนงาน ผู้ใหญ่ก็ต้องทำเหมือนกัน วันนี้คุณพ่อขับจะขับเจ้าโก่งพาผม น้องแป้งหอม และคุณแม่เดินทางไกล ไปชมงานมหกรรมยานยนต์ที่ศูนย์แสดงสินค้า คราวนี้คุณปู่ไปด้วย ท่านบอกว่าจะไปดูรถเส้นทางออกจากหมู่บ้าน เป็นถนนดินแคบๆ ข้างทางเป็นคูน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำเอ่อล้นตลอดทั้งปี ทอดยาวขนานไปกับถนนของหมู่บ้าน จนถึงถนนใหญ่ ระหว่างเดินทางเราจะไม่นั่งเฉยๆ แต่ชวนกันอ่านเลขจากป้ายทะเบียนรถคันหน้าบ้าง บวกเลขทะเบียนบ้าง ถอดรหัสตัวพยัญชนะหน้าตัวเลขป้ายทะเบียนบ้างว่าอ่านอย่างไร เป็นพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่ พอเบื่อก็พากันอ่านป้ายตามเส้นทางที่ผ่าน ระวังรถสวน เสียงแป้งหอมอ่านแล้วต่อด้วยคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ หมู่บ้านของเรามีการทำงานหลายอย่าง ทำไมต้องระวังแต่รถของชาวบ้านล่ะคะ คุณแม่ก็ต้องทำหน้าที่อธิบาย คุณพ่อครับ ขับรถให้เร็วกว่านี้เถอะครับ มีป้ายบอกว่าขับช้าๆอันตรายครับ ผมบอกพ่อด้วยความเป็นห่วง ป้ายเตือนว่าเขาให้ขับรถช้าๆ เพราะถ้ามีอันตรายจะได้หยุดรถได้ทัน ถ้าขับรถเร็วหยุดรถไม่ทันจะเกิดอันตราย พ่ออธิบาย ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็เข้าใจ เมื่อเห็นคุณพ่อขับรถช้าๆ หลบก้อนดินก้อนใหญ่ๆ ที่หล่นขวางทางอย่างระมัดระวัง ก้อนดินนี้เองคืออันตราย ถ้ารถมาเร็วๆ หักหลบไม่ทัน อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ คิดแล้วหวาดเสียว คุณพ่อขับรถมาถึงทางแยกถนนใหญ่ มีสัญญาณไฟแดงทำให้ต้องหยุดรถอยู่นาน คุณปู่ครับ คุณปู่สังเกตเห็นเหมือนผมไหมครับ ทางแยกสามเส้นทางมีไฟแดงขึ้น รถติดทุกทางครับ เขาไม่น่าจะมีไฟแดงเลยนะครับ รถจะได้ไม่ติด ผมพูดไปมองไฟแดงไป ไม่ใช่อย่างนั้นแหลมเอ้ย เขามีไฟแดงเอาไว้ให้ห้ามรถ ไม่ให้วิ่งมาตรงทางแยกพร้อมๆกัน เป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แล้วเปิดไฟเขียวเฉพาะทางที่ให้รถวิ่งสลับกันไป อุบัติเหตุก็จะไม่เกิด เอ๊ะ ถ้าคิดอย่างนี้โตไปแหลมจะขับรถได้ไหมนี่ คุณปู่ท้วง เมาไม่ขับ คราวนี้ผมอ่านในใจแล้วครับ ผมว่าป้ายข้อความนี้เป็นปริศนา ผมไม่เข้าใจว่าเมาอะไร เมาจากการดื่มสุราอย่างเดียว หรือหมายรวมเมาอย่างอื่นด้วย เช่น เมาจากการเสพสิ่งเสพติด เมาใจ แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเมาแบบไหน ก็ไม่ควรขับรถทั้งนั้นแหละครับ ปัญหาอยู่ที่คนเมา เขาไม่ยอมรับว่าเขาเมา มีแต่คนอื่นบอกว่าเขาเมา การแก้ปัญหาจากคนอื่นบอกไม่ได้ผลเท่ากับตนเองรู้ปัญหาของตนเอง แล้วจะแก้ปัญหากันให้ลุล่วงได้อย่างไรล่ะครับ นี่แหละที่เป็นปริศนาค้างคาใจของผม พี่แหลม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ แป้งหอมถาม ถ้าแป้ง ถ้าแป้งหอมอ่านป้ายโรงเรียน ป้ายสถานีตำรวจ หรือป้ายสำนักงานของส่วนราชการนะ จะรู้ได้ว่าเป็นตำบล อำเภอ จังหวัดใด ส่วนป้ายอื่นๆ บอกรายละเอียดไม่ชัดเจน ผมบอกน้อง คุณพ่อขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เมื่อวิ่งมาถึงถนนสี่เส้นทาง ผมสังเกตเห็นว่าคุณพ่อขับรถตามเส้นทางที่บอกไว้บนแผ่นป้ายจราจร สีเขียวที่อยู่ข้างบนเหนือถนน และกำลังจะชิดซ้ายตามป้ายสัญลักษณ์ ขึ้นทางด่วนคุณแม่ส่งเงินให้คุณพ่อ เป็นค่าทางผ่าน ไชโย ผมร้องอยู่ในใจ พอขึ้นทางด่วนถนนโล่งมีรถน้อย ผมคิดว่าคุณพ่อคงจะเร่งความเร็วรถให้ฉิวปลิวลม แต่คิดผิดครับ ผมเห็นป้ายไฟกระพริบสีเหลือง บอกความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย ผมแอบถอนหายใจ เพราะรู้ว่าคุณพ่อจะต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างแน่นอน ขับไวไปวัด ป้ายข้อความท้ายรถวัดคันหนึ่งแซงขึ้นไปเหมือนจะให้สติคนขับรถทั่วไป เรามาถึงสถานที่งานแสดงมหกรรมยานยนต์ ผมรู้สึกเหมือนหลุดโลกพลัดพลัดหลงเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ก้าวแรกสัมผัสไอเย็นฉ่ำจนหนาวเยือก แสงสว่างจ้าส่องวูบวาบไปทั้งงานมองละลานตาพร่าพราย เสียงประชาสัมพันธ์เชิญชวน ด้วยภาษาไทยสำเนียงใหม่ที่ไม่คุ้นหู เสียงเพลงกระหึ่มโหมมารอบทิศทาง มีบริษัทต่างๆนำรถยนต์ที่ผลิตในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศมาแสดง ทำให้เห็นความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ แถมยังมีสาวสวยยืนข้างรถแจกยิ้มหวานชวนมองทั้งรถทั้งคน คุณปู่และคุณพ่อเดินสอบถามพนักงานขายรถและรับเอกสาร แนะนำรถยนต์มาศึกษา โดยคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้งาน สมรรถนะของรถ ความเหมาะสมกับรายรับรายจ่าย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และยากที่จะตัดสินใจ ผมได้แต่ช่วยถือเอกสารให้และตั้งใจจะนำข้อมูลในเอกสารไปค้นคว้า ทำโครงงานที่เกี่ยวกับรถยนต์ พฤติกรรมการขับรถ ป้ายข้อความท้ายรถยนต์กับความหมาย ป้ายจราจร และป้ายของหน่วยงานต่างๆ ผมมีงานส่งครูแล้วครับ ส่วนคุณปู่และคุณพ่อก็ใช้เจ้าโกร่งรถกระบะคู่ทุกข์คู่ยากของท่านต่อไป หรือซื้อคันใหม่ผมไม่อาจเดาใจได้ครับ